ไขปริศนา ภาพเขียนสี ภูพระบาทยุคก่อนประวัติศาสตร์อายุร่วม 2,000 ปี อุทยานประวัติศาสตร์ภูพระบาท อำเภอบ้านผือ จังหวัดอุดรธานี มรดกโลกทางวัฒนธรรมแห่งล่าสุดของไทย นอกจากจะมีศาสนสถานที่สัมพันธ์กับรูปทรงหินทรายที่ธรรมชาติสร้างสรรค์แล้ว ก็ยังมี ภาพเขียนสี ภูพระบาทที่ย้อนไปได้ถึงยุคก่อนประวัติศาสตร์ เป็นอีกหนึ่งของดีที่เมื่อใครไปเยือนแล้วต้องไม่พลาดชม อุทยานประวัติศาสตร์ภูพระบาท จังหวัดอุดรธานี มรดกโลกทางวัฒนธรรมแห่งล่าสุดของไทย ภาพเขียนสีภูพระบาทแหล่งจิตรกรรมขนาดใหญ่ในเมืองไทย รองศาสตราจารย์ ดอกเตอร์ รุ่งโรจน์ ภิรมย์อนุกูล อาจารย์ประจำภาควิชาประวัติศาสตร์ คณะมนุษยศาสตร์ มหาวิทยาลัยรามคำแหง เล่าประเด็นนี้ในบทความ ภูพระบาท ปูชนียสถานบนภูพานศักดิ์สิทธิ์ ไว้ตอนหนึ่งว่า พื้นที่อำเภอบ้านผือเป็นแหล่งจิตรกรรมและภาพสลักเส้นเรขาคณิตในเพิงผาขนาดใหญ่แห่งหนึ่งของไทย คือมีทั้งหมด 81 แหล่งโดย กลุ่มภูพระบาท เป็นกลุ่มใหญ่สุดมีจำนวนถึง 55 แหล่ง ในกลุ่มภูพระบาทแยกย่อยไปได้อีก 6 กลุ่ม คือกลุ่มวัดพ่อตาลูกเขย กลุ่มวัดพระพุทธบาทบัวบก กลุ่มเพิงหินลาดใหญ่ กลุ่มถ้ำดิน กลุ่มถ้ำหินลาด และกลุ่มโนนสาวเอ้ ภาพเหล่านี้บอกอะไรเราบ้าง ภาพเขียนสีที่พบในภูพระบาทแบ่งได้เป็นสี่ประเภท คือภาพคน ภาพสัตว์ ภาพมือ และภาพสัญลักษณ์เรขาคณิต สีที่ใช้ส่วนใหญ่คือสีแดงได้จากแหล่งแร่ในพื้นที่ที่ปัจจุบันคืออุดรธานี ภาพคนที่ภูพระบาทนี้อาจารย์รุ่งโรจน์สันนิษฐานตามแนวคิดของศาสตราจารย์นิธิ เอียวศรีวงศ์ และสุจิตต์ วงษ์เทศว่าเป็นผีขวัญบรรพชนแสดงถึงโลกหลังความตาย ภาพที่เพิงผาเหล่านี้เป็นภาพเล่าผีบรรพชนในโลกต่างมิติ และเขียนขึ้นก่อนที่จะได้รับแนวคิดศาสนาจากอินเดีย ดังนั้นจึงไม่สามารถนำแนวคติจากคัมภีร์ทางศาสนามาเป็นหลักการตีความ แต่สามารถใช้แนวความเชื่อที่สำคัญในช่วงนั้นคือเรื่องโลกหลังความตาย และการที่ผีขวัญจะต้องกลับไปรวมตัวกับผีขวัญของบรรพชนมาใช้ในการตีความ อาจารย์รุ่งโรจน์บอก ภาพสัตว์ส่วนใหญ่เป็นภาพวัวซึ่งเป็นสัตว์ที่พบเห็นได้ตามปกติในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ แต่มีบางภาพที่ระบุไม่ได้ว่าเป็นสัตว์ชนิดใด ซึ่งสัตว์ที่ปรากฏน่าจะสื่อถึงพิธีกรรมที่เกี่ยวกับความอุดมสมบูรณ์ ภาพมือพบหนึ่งแห่งที่ถ้ำมือลักษณะเป็นฝ่ามือด้านขวาทำท่าคล้ายกำลังวางประทับที่เพิงผา อาจารย์รุ่งโรจน์คาดว่าภาพมือไม่น่าเป็นสัญลักษณ์ที่สื่อถึงการมาเยือนของบุคคลนั้น เพราะอยู่ในตำแหน่งที่สูงมาก การไต่ขึ้นไปถึงเพิงผาเพื่อประทับฝ่ามือ โดยเตรียมเครื่องมือและสีขึ้นไปด้วยนั้น จึงดูยากลำบากเกินความจำเป็น ภาพสัญลักษณ์เรขาคณิตพบทั้ง 81 แหล่งในอำเภอบ้านผือ ปัจจุบันยังไม่ทราบความหมายที่แน่ชัดของสัญลักษณ์เหล่านี้ แต่ภาพเขียนสีบางแหล่งในภูพระบาทคล้ายคลึงกับลายเส้นเขียนสีบนภาชนะดินเผาวัฒนธรรมบ้านเชียง ในแหล่งโบราณคดีบ้านเชียง อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานี ที่ยูเนสโกขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกทางวัฒนธรรมไปเมื่อปี 2535 เมื่อภาชนะบ้านเชียงเป็นภาชนะที่อุทิศให้แก่ผู้ตาย ดังนั้นสัญลักษณ์เรขาคณิตน่าจะมีความสัมพันธ์พิธีกรรมหลังความตาย ภาพเขียนสีภูพระบาทมีอายุเก่าแก่เท่าไหร่นั้น อาจารย์รุ่งโรจน์บอกว่าจากการพิจารณาค่าวิทยาศาสตร์และหลักฐานอื่นๆ อายุของภาพเขียนสีที่นี่น่าจะอยู่ราวพุทธศักราช 600 1200 โดยประมาณ